สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหญิงตั้งครรภ์มาโรงพยาบาลด้วยอาการปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนก่อนแพทย์เผยอาการถึงกับตกใจเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมาได้มีเพจโรงพยาบาลดอนสักได้ออกมาโพสต์เรื่องราวของผู้ป่วยหญิงตั้งครรภ์อายุ 27 ปีอายุครรภ์ 32 สัปดาห์ที่ได้อาเจียนออกมาพร้อมกับพยาธินั่นเองโดยมีข้อความว่าอาการสำคัญ 1 วันก่อนมาโรงพยาบาลดอนสักมีอาการปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนเป็นเศษอาหาร 5 ครั้งมีอาการปวดท้องเป็นช่วงๆไม่มีถ่ายเหลวมารักษาที่โรงพยาบาลดอนสักแพทย์ให้นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลขณะนอนพักรักษาตัวมีอาเจียน 2 ครั้งมีสิ่งแปลกปลอมลักษณะคล้ายไส้เดือนความยาวประมาณ 10 และ 15 เซนติเมตรออกมา 2 ตัวส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการพบว่าเป็นพยาธิไส้เดือนซึ่งจากการสอบถามประวัติพบว่าผู้ป่วยทานอาหารที่ปรุงสุกและทานผักสดที่ไม่ได้ปรุงสุกร่วมด้วยโดยสันนิษฐานว่าผู้ป่วยได้รับพยาธิไส้เดือนเข้าสู่ร่างกายโดยทานอาหารพวกผักและผลไม้ที่ปนเปื้อนไข่พยาธิไส้เดือนซึ่งทำให้เป็นพยาธิไส้เดือนภายในร่างกายซึ่งปกติไข่พยาธิพบอยู่ตามดินที่ชื้นแฉะและในน้ำไข่จะฟักเป็นตัวอ่อนเมื่อทานอาหารผ่านมาถึงลำไส้เล็กก็จะเข้าไปสู่ร่างกายได้โดยทีมแพทย์และพยาบาลได้รักษาเป็นการถ่ายพยาธิหลังจากนั้นผู้ป่วยอาการดีขึ้นยังรับไว้ดูแลรักษาแบบผู้ป่วยในที่โรงพยาบาลดอนสักขอขอบคุณผู้ป่วยที่อนุญาตให้แชร์เรื่องราวเป็นวิทยาทานขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านปรุงอาหารให้สุกทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อวัวและหลีกเลี่ยงการทานอาหารที่ไม่ปรุงสุกเช่นปูดองปูดิบกุ้งดิบหรืออาหารจำพวกผักสดผลไม้ให้ล้างให้สะอาดและล้างหลายๆรอบผักเป็นอาหารที่มีกากใยและมีสารอาหารและไฟเบอร์ที่มีประโยชน์สามารถทานผักสดผักสลัดได้เพียงแต่ต้องล้างให้สะอาดไม่ต้องกังวลจนเกินไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก new.in.th ขอบคุณค่ะ